หากคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยง หรือสงสัยว่าตัวเองกำลังติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่าลืมสังเกตการหายใจของตัวเองให้ดี เพราะทุกอาการหอบเหนื่อย หายใจติดขัด อาจไม่ได้หมายความว่ากำลังติดเชื้อ แต่การพบเชื้อก็ไม่ได้หมายถึงอาการป่วยหนัก ที่อาจถึงแก่ชีวิต หรือต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ การประเมินสังเกตอาการตัวเองอย่างละเอียด เพื่อให้สามารถเข้าถึงการรักษาที่เหมาะสม เพราะโควิด สิบเก้า เป็นเชื้อไวรัสที่มุ่งทำลายปอด ผู้ติดเชื้อที่เชื้อลงปอดหรือปอดอักเสบ จึงมักมีอาการหอบเหนื่อยหายใจไม่สุด แม้จะทำกิจกรรมที่ไม่ควรเหนื่อยเลย บางคนมีอาการไอรวมถึงมีไข้ โดยวัดอุณหภูมิแล้วสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา แต่ทั้งนี้ทุกอาการเหนื่อยหอบอาจไม่ได้หมายถึงเชื้อที่ลงปอด เพื่อผลลัพธ์ที่ชัดเจนควรตรวจด้วยเครื่องวัดค่าออกซิเจน เพื่อวัดระดับความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดก่อน ค่าออกซิเจนของคนเราโดยปกติแล้วจะอยู่ที่ เก้าสิบหกถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าวัดได้น้อยกว่านี้ควรเข้ารับการตรวจหาเชื้อเพื่อประเมินอาการโดยด่วน ซึ่งหนึ่งในบริการของจุดคัดกรองและโรงพยาบาลสนามครบวงจร end to end โดยกลุ่มปตท คือเมื่อตรวจพบเชื้อมีอาการเพียงเล็กน้อยหรือไม่มีเลย ผู้ป่วยสามารถเลือกรักษาตัวแบบ Home Isolation และรับบริการ รถผู้ป่วยจัดส่งถึงที่พัก ระบบติดตามอาการด้วยแอปพลิเคชัน ระบบส่งอาหาร สาม มื้อตลอด สิบสี่ วัน และกล่องพลังใจคนไทยไม่ทิ้งกัน ที่บรรจุอุปกรณ์ทางการแพทย์จำเป็น รวมถึงเครื่องวัดค่าออกซิเจนในเลือด ที่ผู้ป่วยควรหมั่นตรวจทุกวัน เพื่อเฝ้าระวังหากมีอาการรุนแรงขึ้น แต่หากพบว่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อมีอาการหนัก มีค่าออกซิเจนต่ำกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จุดคัดกรองและโรงพยาบาลสนามครบวงจร end to end ยังมีโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยสีเหลืองและสีแดงคอยให้บริการ ผู้ป่วยนอกจากจะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดโดยแพทย์ โรงพยาบาลสนามยังมีอุปกรณ์ช่วยหายใจ และระบบออกซิเจนส่งตรงถึงผู้ป่วยทุกเตียง ทั้งนี้ผู้ที่สนใจหรือกำลังสงสัยว่าตัวเองกำลังมีอาการจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สามารถลงทะเบียนเพื่อเข้ารับการตรวจผ่านแอปพลิเคชัน คิว คิว บริการดังกล่าวจำกัดจำนวนผู้ใช้บริการอยู่ที่วันละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน คน หรือหากไม่สะดวกจองสามารถ walk in เข้ามารับการตรวจที่จุดคัดกรองได้เช่นเดียวกัน อย่าลืมหมั่นเช็คการหายใจและสังเกตอาการข้างเคียงของตัวเอง เพื่อที่จะได้เข้ารับการรักษาอย่างทันท่วงที เราขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัย เพราะว่าคนไทยทุกคนล้วนมีลมหายใจเดียวกัน